ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับเกม Garena ROV เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นสุ่มทีม นะครับ แล้วก็อยู่ในโหมดจัดอันดับนะครับผม ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เป็นการเสียเวลานะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่านะ เราได้เมดมานะครับผมเป็น VEERA ขาด support ลุยครับลุยลุยลุยเลนกลาง ตอนนี้เรามีพี่แก๊กนำหน้านะครับผม
Those poor souls.
Okay.
ไวโอยังไม่ออกจากป้อมเลย ยังอยู่บออยู่เลยนะ มาแล้วไปอยู่บน
Let's do this.
ทำไมผมเนี่ยพี่ <laughs> ใช่เหรอ วิ่งสองเลนเหรอ
This should be fun. <laughs>
นั่นสิทำไมเพื่อน ตันมาตันกลับไม่โกงครับผม พี่ไม่ตายว่ะเพื่อน <laughs> ผมจะตายแล้วเพื่อน
First blood!
แจ่มครับลิงเข้านะ เดี๋ยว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 ลิงกระเด็นครับลิง
An ally has been defeated.
Those poor souls. Don't, you're so dead.
โอ้ไม่ถึง sorry เพื่อน ขาดนี้เดียวเองเมื่อกี้นี่ อ้าวใครขึ้นไปถึงข้างบนนู้น มาลอดมา ลอด
On my way.
มานี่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 
An ally has been defeated.
You can't escape.
เจ็บหนักนะมึงเจ็บหนักนะ ขอไปในคำหยาบคาย
An enemy has been defeated.
They can't handle this.
กลางหายครับผม
You're so dead.
ล่างบวกกันอีกแล้วครับล่าง
Let's do this.
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ
Dizzy.
An enemy has been defeated. You have been defeated.
เรียบร้อย ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ดีนะที่ลิง มาตีได้นะ
An enemy has been defeated.
ไม่งั้นนะ ตายฟรีนะครับผม
Don't move a muscle. The gates of hell have opened.
You have been defeated.
ไปอยู่กลางนะ
You're so
You have defeated an enemy.
ได้แล้วครับ ผม ลิงหนีไป ลิงหนีไป ลิงลิง
An ally has been defeated.
ล่างครับล่าง
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยครับผม บินอยู่นั่นแหละ ไปช่วยกลางแป๊บนึงนะ กลางมีประเด็น ป้อมแหกกันนะ
On my way.
Your tower has been destroyed. Onslaught.
You're so
Shut down.
เสี่ยงมากเลยนะครับเมื่อกี้
Ultimate.
<laughs> ช็อตถึงตายครับผม ฟิกเกอร์ไปเอาเลยอะ ก็มา
Charmed, I see. This is gonna hurt.
เรียบร้อยครับผม
Onslaught.
ลิงมาครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โดนป้อมโดนป้อม ไม่โดนป้อมว่ะ เราอุตส่าห์ยอมเสียสละฟิกเกอร์เลยนะ
Breakthrough!
แวนแวนแวน
Your team has destroyed a tower.
วาร์ปหายไปกับตา
You have defeated an enemy.
ป๊าบอ่ะ sorry เพื่อนไม่ทันตั้งใจ
They can't handle this.
An enemy has been defeated.
Sure.
An enemy has been defeated.
This should be fun. <laughs>
จะบอกว่าเมื่อกี้ใส่ skill ผิดทาง <laughs> นี่ก็จะได้ kill อยู่เนอะ
Yes.
วิ่งหนีไปแล้ว ไม่ทันแล้วนะ
Ultimate.
มาสิครับหน้างานด้วย ดิงดิงดิง
Onslaught.
พี่แทงพี่แทงพี่แทงต้องยืนหน้าเรานะพี่แทง <laughs>
On my way.
Rally!
ต้องรวม
Rally for a team fight! Rally!
This should be That
Bloodbath.
เอ้า มา
An ally has been defeated.
อีหยัง วะ
Your team has destroyed a tower.
This is gonna hurt.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตายซะตายซะลิงมา
Dominating.
Sure.
Legendary.
เฮ้ยลิง ลิงล้วงเลย
Shut down.
เรียบร้อยครับผม ไปไหนไป
An enemy has been defeated.
ไหน
You're so dead.
You have defeated an enemy.
ตามแล้วครับผม
Double kill. Enemy onslaught.
Attack the enemy nexus!
ดันเลยดันเลย
Attack the enemy nexus!
Breakthrough. Ultimate.
จบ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 เรียบร้อยครับผมกว่าจะจบได้
Shut down.
ยื้อเวลากันอยู่ได้ตั้งนาน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับลุ้นกันตัวโก่งเลย <laughs> ทีมก็ไม่รวมกันสักทีนะครับผม เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คอมเมนต์มาคุยใต้คลิปกันได้นะ ตรงไหนควรปรับปรุงแนะนำแก้ไขก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ